สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับใจซามยามดึกกันค่ะนี่ มาต้มมาม่าให้คุณสามีทานนะคะ มาม่ายี่ห้อนี้ถ้าใครยังไม่เคยทาน ไปซื้อด่วนๆเลยจ้า เป็นรสชาติหนึ่งที่อร่อยมากนะคะพลอยซื้อไว้ติดบ้านเลยนะคะ ลืมมาม่าไทยไปเลยจ้า ถ้าได้มาม่าตัวนี้นะ เรามีเครื่องเคียงอะไรเราก็ใส่ไปเลยนะคะ มีปลา มีหมู มีไก่นะคะ ใส่ไข่ ใส่พริก ใส่ผักนะจ๊ะ ก็จะน่ากินและอร่อยไปโดยธรรมชาตินั่นเองนะคะ ไม่ต้องมีฝีมืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แค่เปิดแก๊สให้เป็นนะคะ แค่นั้นเอง ต้มน้ำให้เดือด เราก็สามารถทานมาม่าอร่อยอร่อยได้แล้วจ้า ถ้าใครชอบรสชาติอื่นก็สามารถทำทานได้เลยนะ นี่ ส่วนทางบ้านเราชอบรสชาตินี้นะคะ เราก็จะซื้อแต่มาม่ารสชาตินี้มากินกันอย่างสม่ำเสมอเลยจ้า นี่เลยนะคะ รอน้ำเดือดนะคะ แล้วก็ให้ไข่ขาวสุกสักเล็กน้อยนะคะ ให้ไข่แดงยังเป็นเนื้ออยู่เนาะ ยังไม่ใช่แบบว่าแข็งไปเนาะนะคะ ให้มันเยิ้มๆอยู่ใช่ เขาเรียกว่าต้องเรียกว่าเยิ้มๆนั่นเองนะจ๊ะ ไปเลยจ้า ปิดแก๊ส หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วเราก็เทใส่จานแบบนี้เลยจ้า เห็นไหมดู ดูสิ ดูความไข่นะคะ ไข่ขาว หุ้มไข่แดง เส้นก็โห ออเรนเต้มาสุดๆนะคะ น้ำซุปก็สีเผ็ดแต่เผ็ดไม่มาก ไปกินกันเลยจ้า